จากคลิปที่แล้วนะครับ พวกเราก็ยังคงอยู่แถว Harajuku กัน แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกลางวันนะ ร้านที่เราจะไปครับคือร้านเมนชิราชิ เป็นร้านอุด้งนะที่ผมเห็นรีวิวจากใน TikTok นั่นเองครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ นี่ว่าคนเยอะมาก
มหาศาล
เราจะได้กินไหมทุกคน
ซึ่งที่ยืนฟังเนี่ยก็คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะ
อาจจะมีคน ก็เรียกว่าอะไร หลายๆคนก็คงชอบแหละทั้งประเทศเขาเองทั้งนักท่องเที่ยวทุกอย่างก็คือมาหมดอ่ะ อืม เยอะมากน่าต้องรอเป็นชั่วโมงอยู่ อยู่ไหม
นิดหน่อย
หรอ
นี่ขนาดร้านเพิ่งเปิดตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเดาว่าต้องมารอคิวตั้งแต่ก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่ อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคน ก็ต้องรอกันไป รอดูเราจะได้กินกันกี่โมง เมื่อกี้พนักงานก็ให้เมนูเรามาด้วยก่อน เรียกว่าสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูข้างหลังนู้นหลังเสาอีก มีคนรออีก
รออีกเดิม
<laughs> เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะ แต่ว่าเราก็น่าจะได้กินเป็นเซตต่อไปหรือเปล่า
คิดว่า
เออนะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นละกันนะครับ เห็นรีวิวใน TikTok ก็เยอะมากร้านนี้ยังไงก็ต้อง ต้อง ต้องโดนอ่ะนะ แต่ก็มีคนที่บอกว่ารอ รอสองชั่วโมง หวังว่าเราจะไม่เหมือนเขา
ไม่นานขนาดนั้น
<laughs> นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราสั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในร้านแล้วกันเนาะ อิ่มแล้ว อร่อยมาก สุดๆ แถม
รู้แล้วว่าทำไมคนต่อคิวเยอะ
เออ จริง แล้วก็อิ่มมากๆด้วย เส้นคือแบบเยอะมาก แน่นๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินดูของนะ ที่ คิดดี้แลนด์ เรียกว่าของน่ารักน่ารักเพียบ มีคนเสียเงินเยอะเปล่า
ไม่น่า
หรอ ไม่น่าหรอ <laughs> โอเค ไปดูของกัน
ไป
หลังจากช้อปปิ้งในคิตตี้แลนด์นะครับ พวกเราก็แวะมาดูรองเท้าที่ร้าน Atmos Adidas กันหน่อย ที่นี่รองเท้าสวยๆเพียบ มีสองชั้น ใครสาวก Adidas ต้องไม่พลาดครับ นอกจากร้านนี้นะ แถวนี้ก็มีร้านรองเท้าอีกมากมายเลยครับ ใครมีเวลาก็สามารถมาเดินดูกันได้ ต่อไปครับพวกเรามาเดินที่ถนนทาเกชิตะนั่นเอง เรียกว่าเป็นแหล่งรวมร้านค้าต่างๆมากมายเลยนะ ในถนนที่มีความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ ร้านอาหาร คาเฟ่ แล้วก็มีร้านเครปชื่อดังอีกด้วย วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะฮะ โอ้โห คนเยอะจัดๆครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ที่เป็นแหล่งรวมของคนญี่ปุ่น แล้วก็นักท่องเที่ยวเลยครับ
อืม มันเป็นเครปกรอบ
ตอนนี้เรามาเดินกันที่ทาเกชิตะ Street นะครับผม เรียกว่าอยู่แถว Harajuku นั่นเอง เราก็ยังอยู่แถวนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะและตอนนี้ก็มีคนกินเคไปแล้วเรียบร้อย ชื่อร้านอะไร
ๆมาเรียนมาริองเครป หรือมาเรียนเครป
<laughs> จะอ่านแบบไหน นี่มีคนกินอร่อยอร่อยเลย
อืมเครปกล้วยนูเทลล่าครีมสด
อืม
อร่อยมาก
ห้าร้อยเจ็ดสิบเยน ดีงามมากนะครับ แล้วก็คนเยอะมากนะ ในถนนเส้นนี้เรียกว่า โอ้โหพลุกพล่าน เดินแน่นๆเต็มถนนกันเลย ก็เดี๋ยวเรากิน เครปเสร็จเนี่ย ก็จะไปแถว Shinjuku แหละนะครับ เรามีจองร้าน ตอนเย็นไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยว กินเสร็จแล้วไปกันครับ Shinjuku อีกหนึ่งย่านฮิตของคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยว มีห้างสรรพสินค้ามากมาย แหล่งช้อปปิ้งครบครัน รวมถึงเป็นแหล่ง entertainment ยามค่ำคืนอีกด้วย เพราะย่านคาบุกิโจอยู่ที่นี่นี่แหละครับ จุดแลนด์มาร์คของ Shinjuku ครับ ก็คือน้องแมวสามมิติที่จะออกมาเล่นทักทายกันเป็นช่วงๆ พอได้มาเห็นของจริงแล้ว น้องน่ารักสุดๆเลยครับ วันที่ไปตรงกับวันเกิดผมพอดีนะครับ จิงก็เลยจองร้านอาหารล็อกกะเซนเพื่อพาผมไปกินทั้งปิ้งย่างและสุกี้ยากิ โอ้โห เรียกว่าอร่อยคุ้มค่าสุดๆ เนื้อโคตรดี กินแบบอิ่มๆ แน่นๆ จุกๆ ไปเลยครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ เราก็มาเจอนิวจีน เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ เรามาเดินย่านคาบุกิโจกันก่อนครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้พบเห็นนั่นก็คือน้องก็อดซิลล่าขนาดยักษ์ที่โผล่ออกมาจากโรงแรมโฮเทลกราเซอรี่ครับ พวกเราได้เห็นรีวิวจากใน TikTok ตึกคาบุกิโจทาวเวอร์แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในย่านนี้เลยครับ ไม่พลาดเลยฮะที่จะเข้ามาดูกันหน่อยก็เมื่อเราขึ้นบันไดเลื่อนมาถึงชั้นสองเนี่ย ก็จะพบเห็นร้านอาหารมากมาย พร้อมมีดนตรีสดอีกด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นมาอีกชั้นครับ จะพบกับตู้กาชาจำนวนมหาศาลเลยนะ แล้วก็ตู้คีบจำนวนมาก ไม่แปลกใจครับที่จะบอกว่าตึกนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพราะเป็นแหล่ง entertainment ที่ครบครันจริงๆครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามนะครับ เช้านี้เราก็มากันแถว Shinjuku มาร้าน Pacific Bake House ครับ ดื่มกาแฟยามเช้ากับขนมปังกันสักหน่อย และพวกเราครับกลับมาที่ย่าน Ueno อีกครั้ง หลังจากวันแรกเรามากินข้าวหน้าปลาไหล วันนี้เรากลับมาเพื่อซื้อขนมและของฝากในตลาดอาเมโยโกะครับ จากนั้นพวกเราจะเดินไปย่านอากิฮาบาระครับ ก็ขอแวะกินทาโกยากิเติมพลังกันก่อนนะ ย่านอากิฮาบาระเป็นย่านศูนย์รวมเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ร้านค้าส่วนใหญ่เป็นร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีทุกชนิด และเมื่อไม่นานมานี้ยังได้กลายมาเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของบรรดาแฟนพันธุ์แท้ของเกม การ์ตูน และอนิเมะอีกด้วย ใครที่อยากมาซื้อเกมการ์ตูนหรือฟิกเกอร์ต่างๆ บอกเลยครับว่าต้องย่านนี้เท่านั้น มาแล้วคุณจะเสียตังค์มหาศาลอย่างแน่นอนครับ เดินเล่นกันมาสักพักจนฟ้ามืดครับ ถึงเวลาอาหารเย็น พวกเรามากินที่ร้านนิคุโนะมันเซ เป็นร้านกระทะร้อนน่ากินมากๆ อยู่ใกล้ๆย่านอากิฮาบาระนี่แหละ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
ทำไม
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ร้านนิคุโนะ มันเซ ใช่ไหมไม่รู้ ร้านเนื้อสติ๊กแฮมเบอร์กกินกิน
วันนี้ไปไหนมาบ้าง
อะไรนะ
วันนี้ไปไหนมาบ้าง
วันนี้ ไปเยอะเหมือนกันนะ ไปไหนมาบ้างนะจำไม่ได้แล้วนี่ เราเราไป ไปตรง Shinjuku มา
ไปทำอะไร เหตุการณ์สำคัญ
ไป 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 refund เสื้อ จี ยู ที่ร้านค้าคิดเกินมา
ทุกคนต้องระวังใช่ไหม
ใช่ เวลามาแล้วเช็คดีๆพออ่านไม่ออกก็นับจำนวนเอา
แล้วไปซื้อของฝากที่ไหน
เราก็ไปซื้อที่ซื้อของฝากต่อที่แถวแถว Ueno ตลาดอาเม
อาเมโยโกะ
ใช่ มาถึงตามกัน แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงอากิฮาบาระ แล้วก็มาจบที่มื้อเย็นที่นี่
กินกินกิน
กินกินกัน เนื้อนุ่ม แต่น้องคือแฮมเบอร์ก น้องแบบ ไม่ต้องใช้แรง น้องแฮมเบอร์ ร้อนร้อน อร่อย
ปิดท้ายวันนี้ด้วยการมาที่ลปปงงิฮิลครับ เพราะเขาตกแต่งไฟคริสต์มาสสวยงามแบบจัดเต็ม เหมาะแก่การมาเดินเล่นและถ่ายรูปตอนกลางคืนอย่างยิ่ง มุมถ่ายรูปเห็นโตเกียวทาวเวอร์ก็เป็นจุดยอดฮิต ถ้าเราเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับถนนที่ตกแต่งสองข้างทางไปด้วยไฟคริสต์มาสครับ สีฟ้าขาวเต็มถนนไปหมดเลย เรียกว่าคนมาถ่ายรูปเยอะมากๆฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
รปปงงิฮิล
สวยงามมากนะเขาเริ่มคริสต์มาสพอดี เรียกว่าตั้งใจมา อืม
ไฟสวยสุดๆ
ครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ ก็คือบางคนเนี่ยถึงขั้นยืนกลางถนนแล้วก็ถ่ายตอนเขาให้ข้ามถนนกันเลย อืม แต่เราก็คงไม่แล้วกัน <laughs> แต่ก็ถ่ายไปได้เยอะอยู่นะ อืม
เยอะ
มากๆมาก
แต่คนก็เยอะมากเช่นกัน
ๆ ใช่ คือตอนจริงๆอะคิดว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วดึกๆหน่อยอะก็อาจจะคนไม่เยอะมากนะ แต่ว่าก็ก็ยังเยอะอยู่ดี
หรืออาจจะน้อยแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่รู้
ก็อาจจะเป็นไปได้ พรุ่งนี้ไม่ทำงานกันเหรอ เออโอเคก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ค่อนข้างสวยนะก็จะจัดช่วงที่ใกล้คริสต์มาสนะครับก็ช่วงนี้เรามาก็พฤศจิกลางเดือนพฤศจินะเขาเริ่มจัดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละเออแล้วก็สวยงามมากตกแต่งสวยสุดๆทุกที่แล้วที่เนี่ยคือไม่ต้องกลัวมืด เพราะว่าแสงดีมากอืมคือแบบสองข้างทางทำให้รู้สึกว่าแบบ
สว่างมาก
คือปกติถ้าเราถ่ายรูปแล้วแบบ แสงไม่สว่างเหมือนกับต้นคริสต์มาสอะเราก็จะดูมืดๆด้วยใช่ไหมแต่ที่นี่คือแบบสว่างแน่นอนไม่ต้องกลัว
สว่างจ้า
นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน คลิปที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้ แต่การเดินทางของเราที่ญี่ปุ่นยังไม่จบนะครับ รอติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ หรือใครอยากคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย